สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้นะครับผมมีเป็นเครื่อง macbook pro นะครับ ตัวนี้เป็น macbook pro ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด นะครับ โมเดลเป็น เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไม่มี Touch Bar นะครับ ใน generation เดียวกันหรือว่าตัวปีใกล้กันเนี่ย ตัว สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยจะมีตัวนึงที่เป็นตัว Touch Bar นะครับผม อ่ะ ตัวนี้นะครับลูกค้านำส่งเข้ามารายการเครื่องเปิดไม่ติด เปิดไม่ติด แล้วก็เสียบตัว Type C วัดกระแสเนี่ยจะขึ้น ห้า โวลต์นะครับ กินกระแสอยู่ ศูนย์จุดสาม ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เครื่องก็ซ่อมผ่านแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเครื่องเนี่ยซ่อมในส่วนไหนไปนะครับ แล้วก็แก้ไขตรงไหนไป เปลี่ยนอะไรไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว บอร์ดอะไรกันนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าตาของบอร์ดเครื่องนี้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็ลองเสียบ Type C ทั้งสองทั้งสองจุดนะครับ โดยการเราจะเช็คว่าพอร์ตเสียไหมนะครับ โดยการเสียบทั้งสองอันเลย สรุปว่าเสียบทั้งสองข้าง ถ้าค่า โวลต์หรือว่าการกินกระแสเนี่ยเท่ากันอ่ะ แสดงว่าไม่ได้เป็นที่พอร์ตนะครับ ถ้าการพอร์ตเสียเนี่ยเสียบพอร์ตได้พอร์ตหนึ่งจะมีกระแสที่ไม่เท่ากันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้คืออาการของพอร์ตเสีย แต่ครั้งนี้เป็นเหมือนกันเลยทั้งสองพอร์ตนะครับ เราก็เลยมาลองเช็คดูเช็คในส่วนของตัวรอบๆชิป ไอ ซี ชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี ชาร์จนะครับ ไอ ซี Type C ชาร์จทั้งสองตัวนะครับ ผมโดยการเช็คตัว C นะครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้แล้วก็ตัว C ข้างล่างนะครับ สรุปว่าตัวนี้นะครับ บอร์ดของเครื่องนี้เสียที่ตรงนี้ จุดที่โหลดเป็นจุดชุดสามโวลต์ตรงนี้นะครับ ที่เข้ามาเลี้ยง ตรงนี้นะครับ ชุดสามโวลต์ที่เสียนะครับ ก็ ลองทำการยกที่ตัว ไอ ซี ชาร์จเลยนะครับ ยกออกเลยนะครับ พบว่า ค่าโอห์มกลับขึ้นมานะครับ เครื่องก็ ค่าโอห์มกลับขึ้นมาไม่มีโหลดไม่มีช็อตนะครับ ก็ได้ทำการลองเปลี่ยนไอตัว ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี ชาร์จนะครับ หลังจากเปลี่ยนเนี่ยก็เราก็ลองเสียบ Type C ดูก็พบว่าเครื่อง นะครับ กลับมาชาร์จแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดแล้วนะครับตอนนี้ผม test ชาร์จจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาก็ ขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ ละ ตอนนี้เครื่องก็คิดว่าน่าจะปกติละ ใช้ใช้งานได้นะครับ ชาร์จเข้าปกติเครื่องเปิดติดแล้วนะครับ ในสองจุดนี้ก็เครื่องลูกค้าเนี่ยโดนน้ำมานะครับ สังเกตโดยการจะมีสติกเกอร์อยู่ นี่ครับ ลูกค้ามีสติกเกอร์แดง ปกติสติกเกอร์ตัวเนี้ย จะต้องเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนสติกเกอร์ไว้วัดความชื้นนะครับผม อ่า ตอนนี้เนี่ยจุดที่ลูกค้าโดนตรงนี้เป็นสติกเกอร์สีแดงนะครับ ซึ่งแปลว่าเครื่องเนี่ยมีคราบความชื้นอยู่นะครับ อ่า ตอนนี้ก็อาจจะช็อตจากความชื้นนะครับ เครื่องนี้ไม่น่ามีอะไร เสียแค่ ไอ ซี ชาร์จตัว